สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อครับท่านผู้ชม คุณนิรันดร์ตอนนี้เนี่ยประทับใจในกิฟฟารีนแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะลงมือทำเต็มที่ แต่มือใหม่หัดทำอย่างที่ผมได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับ
ครับ
ตอนออกสตาร์ทเริ่มต้นเป็นยังไงบ้างเล่าบรรยากาศตอนนั้นให้เราฟังหน่อยฮะ
ตอนนั้นก็ยังคือตัดสินใจแล้วว่าจะทำแล้วแต่ก็ยังกล้าๆกลัวๆเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะฮะแต่ไม่ได้กลัวเจ๊งนะฮะเพราะว่าค่าสมัครมันก็นิดเดียวสมัยนั้น 160 บาท
อืม ครับ ครับ
นะครับก็เลยตัดสินใจลองซื้อสินค้ามาใช้เองแต่ว่าไม่ได้เยอะนักนะฮะตอนนั้นก็อาจจะพันกว่าบาทขึ้น
ครับ ครับ
Bronze Star
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ลองใช้ไปก็ดี
ครับ
นะฮะประทับใจก็เลยเริ่มศึกษาว่าเอ๊ะมันขยายงานกันยังไง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยก็ปรึกษา upline บ้าง นะครับแล้วก็เริ่มชวนคนเลย
ครับ
นะพอศึกษาผมศึกษาไม่นานศึกษาแผนนี่จะแน่นมากตอนนั้น
อืม
นะครับแล้วก็ศึกษาเรื่องของสินค้าในชนิดที่เราคิดว่าน่าจะเปิดตัวก่อนก็
ครับ
ช่วงนั้นก็น่าจะเป็นพวกสินค้าในชีวิตประจำวัน
อืม
ยาสีฟันยาสระผมประมาณนี้
เพราะว่าเป็นสินค้าจำเป็นต้องใช้
ใช่ฮะก็เลยลองใช้เองแล้วก็บอกต่อตาม
ครับ
concept เลย
ครับ
นะครับแต่ทีนี้ จะทำยังไงให้มันเร็ว เพราะว่าตอนนั้นเรารอไม่ได้
ครับ
นะครับจะทำยังไงให้มันเร็วที่สุดนะครับนั่นก็คือ
อืม
เราก็ต้องใช้ทุกอย่างที่มี
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีนะครับไม่ว่าจะเป็นกำลังกายกำลังใจของเรา
ครับ
นะครับเข้าไปทำให้เต็มที่นะครับตอนนั้นลุยหมดเลยลุยเต็มที่เลยเลิกงานปั๊บผมขับรถไปหาไปชวนคนพาไปอินทราไป ทุกอย่างนะฮะที่ทำแล้วได้ยอด
เป้าหมายแรงมาก
แรงมากครับตอนนั้น
เขาบอกคนเราพอออกสตาร์ทปั๊บมันมีความหวัง
ครับ
จริงๆหวังคาดหวังเอา basic ก่อนนะรายได้อะจากกิฟฟารีนคุณนิรันดร์ตอนนั้นหวังเท่าไหร่
ครับ คือผมหวังรวยเลยครับ
หวังรวยเลย
หวังรวยเลยฮะ
คิดใหญ่ไปเลย
ใช่ฮะ
ครับ
คือบางคนบอกว่าได้มา 5,000 นี่ก็ดีใจแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
นะฮะอันนั้นก็คือเป็นแนวของเขา
ครับ
แต่ของผมเนี่ยเข้ามานี่ผมต้องสำเร็จเลย
ครับ
ในขณะนั้น
ครับ
นะครับก็เลยคือรายได้จากงานประจำตอนนั้นผมก็ยังมีอยู่
ครับ
นะครับก็ประมาณสัก 30,000 กว่าบาท นะครับแต่มันไม่พอใช้หนี้หรอกครับ
ครับครับ
นะฮะผมก็เลยว่าคาดหวังว่ามันจะต้องอย่างน้อยเนี่ยมันจะต้องรวมกันแล้วเนี่ยรายได้ทั้งหมดจะต้องรวมกันเกินแสน
ครับ
มันถึงจะอยู่ได้
อืม
นะครับก็พอดีตอนนั้นก็เริ่มมีรายได้ จากกิฟฟารีนเข้ามานิดหน่อย
กลุ่มแรกที่ไปชวนเป็นคนกลุ่มไหนฮะ
เป็นคนทำงาน
คนทำงานเป็นเพื่อนฝูงเงี้ยฮะ
ครับ เป็นเพื่อนฝูงครับ
แล้วเป็นยังไงฮะธุรกิจนี้บางคนบอกว่าโอ้ยต้องระวังนะกับเพื่อนกับฝูงเนี่ยถ้า
ครับ
พูดไม่ดีอธิบายไม่เข้าใจเนี่ย
ครับ
บางทีเดี๋ยวเสียเพื่อนบรรยากาศตอนนั้นน่ะธรรมดานะเรารู้จักใครแล้วก็จะไปเล่าให้ฟังก็หนีไม่พ้นเพื่อนอยู่ดีใช่ไหมฮะแล้วพอเราไปคุยกับเพื่อน
ใช่
feedback ที่เพื่อนมีต่อเราเป็นยังไงบ้าง
หลากหลายครับหลากหลายรูปแบบครับมีทั้งให้พรทั้งดีใจด้วยทั้งดูถูกทั้งหัวเราะมีหมด
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าในส่วนของ
อ่า
การหัวเราะเยาะหรืออะไรต่างๆผมไม่สนใจ
ครับ
นะครับก็ผมก็ทำ เดินหน้าทำต่อไป
อืม
นะครับแล้วก็เริ่มที่จะมี รายได้เข้ามานิดๆหน่อยๆแล้วฮะเดือนแรกเนี่ยผมได้มา700กว่าบาท
ครับ ครับ
ตอนนั้นเดือนแรกขึ้น Silver
อืม
นะครับก็ได้มา700กว่าบาทก็มองเห็นเลย
นี่คือสิ่งที่อยากจะคุยต่อ คือคาดหวังว่ารายได้เนี่ยต้องได้เป็นแสน
ใช่ครับ
แต่เดือนแรกได้700เนี่ย
ครับ
บางคนเขาบอกว่าโอ้ยเดือนแรกได้แค่700เองแล้วเมื่อไหร่จะรวยสักทีแต่คุณนิรันดร์บอกว่าถ้าเดือนแรกได้700เนี่ยแปลว่าต่อไปเนี่ยมันต้องเป็นแสนแน่ทำไมคิดอย่างนั้นนี่คนสองคนคิดไม่เหมือนกันแล้วนะฮะท่านผู้ชมคนแรกบอกเนี่ยบอกได้เป็นแสนเดือนแรกได้700คุณนิรันดร์บอกถ้าเดือนแรกมันได้700เนี่ยแปลว่าต่อไปมันมีโอกาสถึงแสน
ใช่ มันเป็นแสนแน่ ใช่ครับ ใช่
มองเห็นอะไรทำไมถึงคิดประเด็นนี้ออกมา
ผมดูเรื่องของเงินลงทุนที่ลงไป
ครับ
นะครับทั้งค่าสมัครทั้งค่าซื้อสินค้าที่ผมใช้ครั้งแรก
ครับ
มันแค่1,000 กว่าบาท
ครับ
แต่พอเงินกลับมาเนี่ยมัน700กว่าบาท
อ่า
นะฮะมันปิ๊งเลยเดี๋ยวนั้นเลยฮะเฮ้ยมันไม่ธรรมดา
ครับ ครับ
นะครับก็เลยชวนแฟนไป รับเงินปันผล
ครับแฟนที่เฉยๆเนี่ยนะ
นะครับ แฟนเฉยๆเนี่ยแหละครับก็ไปรับเงินปันผลตอนนั้นไปรับอยู่ที่สาขาบางพลี
<laughs> ครับ ครับ
ถนนยังสร้างไม่เสร็จเลยครับ
ครับ
นะก็ขับรถไปเป็นชั่วโมงกว่าจะได้
หน้าศูนย์เขายังเป็นลูกรังอยู่เลยตอนนั้น
เป็นลูกรังอยู่เลย นะครับก็ไปรับมาก็โอเคก็ดีใจได้เงิน
ครับ
ใช้วันเดียวก็หมดแล้วครับ
700 บาทเนี่ยเราเทียบบัญญัติไตรยางใช่ไหมเราเทียบบัญญัติไตรยางหมายความว่าซื้อของใช้แค่พันกว่าบาทเองอ่ะแล้วเราก็ทำนิดๆหน่อยๆของเรานะได้คืนมา700
<laughs> ครับ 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 ใช่
คนเป็นวิศวะเขาคำนวณแล้วครับว่าถ้าซื้อแค่นี้ได้คืนขนาดนี้เนี่ย
ครับ
เรามองเห็นโอกาส
ใช่
และจากแฟนที่เฉยๆพอไปรับสตังค์ด้วยกันวันแรกที่ไปรับตังค์ด้วยกันแฟนมีแนวโน้มที่จะอยากจะมาทำบ้างไหม
ตอนนั้นยังเฉยอยู่นะฮะ
ก็ยังเฉยอยู่
ยังเฉยอยู่ก็
ครับ
อาจจะยังไม่เยอะนักอะไรเงี้ยเขายังอาจจะมองไม่ออก
ครับ และแฟนเขามาช่วยคุณนิรันดร์ทำเต็มตัวตอนไหน
ช่วงที่เริ่มมีตำแหน่งประมาณสัก Gold Star Mercury
ครับ
นะครับ
ครับเพราะ
ก็ค
เดาซิเพราะอะไรเขาถึงยอมเปิดใจมาช่วยเราทำ
ือน่าจะเห็น
คุณนิรันดร์มีไปพูดอะไรให้เขาฟังป่ะ
เริ่มพาเข้าประชุม
ครับ
นะครับเริ่มพาเข้าประชุมพาไปฟังคุณหมอต้อยนะครับแล้วก็พาไปฟังผู้นำคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็บังเอิญว่าในเดือนที่2เดือนที่3เนี่ยผมทำเต็มที่
ครับ
นะครับก็คือเลิกงานปุ๊บผมไปหาเครือข่ายนะครับหาสมาชิกหายอด นะครับเดือนที่2เนี่ยได้ยอดมาแสนกว่าบาท
ครับ
ยอดกลุ่มนะฮะ
เดือนที่2
ครับ
นี่ทำแป๊บเดียวเองนะ
ทำแป๊บเดียว
เดือนที่2ยอดมาเป็นแสนแล้ว
มาเป็นแสนเลยครับแสนสองแสนสามห้าประมาณนี้ฮะผมไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ได้เงินปันผลเนี่ย10,000
ครับ ครับครับ
กว่าบาท
ครับ
เลยตาโตเลยฮะตอนนั้น
สถิตินี้น่าสนใจนะครับเดือนที่1ได้700บาท
ครับ
เดือนที่2ได้10,000กว่าบาท
ครับ
นี่แหละถ้าประโยคแรกเราพูดอะไรเนี่ยมักจะเป็นแบบนั้นใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราบอกว่าถ้าเดือนแรกได้700ต่อไปมันต้องเยอะแน่เลยเนี่ยมาเลยเดือนที่2
แน่นอน
10,000กว่าบาทเลยเพราะฉะนั้นใครที่ทำกิฟฟารีนแล้วบอกว่าเอ้ยมันช้าหรือเปล่าเนี่ยคุณนิรันดร์คือตัวอย่างหนึ่งที่จะบอกได้เลยว่ามันไม่ช้า
ใช่ครับ ผมเถียงคอเป็นเอ็นเลยฮะ
ครับครับ
<laughs> นะครับเพราะว่าเราพิสูจน์มาแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็รายได้มันก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
นะครับก็ทั้งเดือนที่3ก็เพิ่มมาอีกกระโดดกระโดดขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ
นะครับก็เลยส่งผลให้เราติดรางวัลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
Mini Rally Rewards นะฮะแล้วก็
ครับ
รางวัลRally Reward
ครับ
ต่างๆนะครับก็เริ่มมีรางวัลเริ่มมีผลงานละ
ครับ
นะครับแฟนก็เริ่มเข้ามาช่วยเต็มที่
เหมือนกับเห็นตัวอย่างของความสำเร็จเขาว่ากันว่าถ้าเรายังเปิดใจคู่ชีวิตไม่ได้เนี่ยเราต้องรีบทำให้สำเร็จ
ใช่ ครับ
ในความสำเร็จของเราเนี่ยจะทำให้คู่ชีวิตหันมาลงมือช่วยเราทำเองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นี่กลุ่มเป้าหมายแรกๆเนี่ยเป็นกลุ่มเพื่อนเห็นว่าคุณนิรันดร์ก็มีวิธีคิดว่า เพื่อนพูดยังไงก็ตามแต่ขอให้ยิ้มไว้แล้วก็เข้าใจเพื่อนไม่เคยโกรธ
ไม่เคยโกรธครับ
ไม่โกรธเพื่อนเลย
ไม่โกรธ
หลายคนบอกธุรกิจนี้ทำแล้วจะเสียเพื่อนไหมแต่คุณนิรันดร์ยืนยันว่า
ไม่เสียฮะ
ไม่เสีย
ครับ
มีไหมครับประโยคไหนที่เขาพูดแล้วมันทำให้เป็นความท้าทายสำหรับเรา
มีแน่นอนแต่ผมไม่โกรธเขานะฮะ
เพื่อนเขาพูดยังไงฮะ
อืมเดี๋ยวมันก็เลิก
จะทำได้เหรอเดี๋ยวก็เลิกครับ
เดี๋ยวมันก็เลิก อะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาเห็นเราทำมาหลายอย่างมากแล้วไม่สำเร็จจริงจังสักที
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะฮะแล้วก็บางคนก็บอกว่าโอ้ยเป็นผู้ชายไปทำขายตรงอะไรประมาณเนี้ย นะครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะโดนกันมาหลายคนแหละ
ครับ
นะครับแต่ผมไม่โกรธเพราะว่า ในสมัยที่เราเรียนหนังสือเนี่ยเพื่อนเคยชวนผมไปฟังธุรกิจหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับขายตรงนี่แหละนะครับแล้วก็ไปฟังปั๊บเนี่ยผมว่าเอ๊ะ มันไม่ใช่อ่ะ
ครับ
คือในสมัยนั้นเราก็ยังเด็กด้วยแล้วก็เรื่องของรูปแบบของการ ประชุมเนี่ย มันไม่ใช่ตัวเรา
อ่าฮะ
นะฮะดูแล้วมันไม่ใช่แน่ๆก็เลยแอนตี้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
เหมือนเราเองไปจำภาพในอดีต
ใช่ฮะมันติดฝังใจ
ฮะ ฝังใจ
ว่าเอ๊ะทำไมต้องหลอกเข้าไปฟังด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับแต่พอมาถึงตรงนี้ปั๊บเดือนที่2
ครับ
ได้เงินปันผล10,000กว่าบาทยอดมาแสนกว่าบาทความรู้สึกตอนนั้นไฟแรงขึ้น
ครับ ไฟแรงขึ้น
ครับ
ใครชวนใครไม่สนใจผมไม่โกรธเลย
ครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวสักวันก็มาทำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
นะครับ
เราก็ไปต่อแล้วทีนี้เป็นไงบ้างพอเดือนที่3เดือนที่4
ครับ เดือนที่3ยอดก็เพิ่มมาเรื่อยๆนะครับมีผู้นำตามมา
ครับ
นะครับ ก็ติดการแข่งขันท่องเที่ยวนะครับตอนนั้นติดไปสิงคโปร์
ครับ
นะครับติดไปสิงคโปร์ปั๊บเนี่ยประมาณเดือนที่ 4ที่5ประมาณนี้ฮะ
ครับ
คุณวิชิตซึ่งเป็น upline
ครับ
ก็โทรมาหาอยู่ๆก็โทรมาซึ่งผมไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใคร
ครับครับ
นะฮะคือไม่คิดว่าผู้บริหารระดับสูงจะมาคุยกับเราถึงที่เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยอยู่ที่พิษณุโลก
ครับ ครับ ครับ
แล้วเราอยู่กรุงเทพ
ครับ
แกขับรถมาหาเลย
อืม
นะครับก็เลยตื่นเต้นก็โทรไปบอกภรรยาว่าเนี่ยผู้บริหารระดับสูงมาหา
ครับ
แสดงว่าไม่ธรรมดาแล้วเรานะครับก็เลยตั้งหน้าตั้งตาทำใหญ่เลยฮะตอนนั้น
อ่า เขามาเล่าให้ฟังถึงวิธีการทำงานเพิ่มเติมไหมฮะเพราะว่าเราคงมีวิธีของเราแต่เขาเนี่ยผ่านประสบการณ์มาเขาเลยอยากจะเอาบางส่วนมาแบ่งปัน
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
มาแชร์ให้ฟัง
ใช่ครับ
เพราะเราเหมือนกับได้มีเทคนิคของตัวเองด้วยบวกกับเทคนิคของคนที่สำเร็จเอามาเล่าให้เราฟังแล้วทีนี้เอามาผสมผสานกันแล้วเนี่ยมันก่อให้เกิดเขาเรียกว่าการเติบโต
ครับ ครับ
มากยิ่งขึ้นไหมฮะ
มากเลย
ครับ
มากเลยก็คือตอนแรกเนี่ยต้องบอกว่า ผมไม่เคยเข้าประชุม
ครับ
ในช่วงแรกนะฮะเพราะว่าเราทีม upline ผมเนี่ยอยู่ต่างจังหวัด
ครับ
นะครับแล้วก็ ผมก็เลยทำตามในสไตล์ของผม
ครับ
นะครับแต่พอคุณวิชิตมาคุยปั๊บเนี่ยมันมองเห็นโอกาสละมองเห็นวิธี
ครับ
คุณวิชิตก็เชิญไปที่พิษณุโลก
ครับ
นะครับเชิญไปพูดเลย ไม่บอกไม่กล่าว <laughs> คือให้ขึ้นเวทีเลยเขาบอกคุณนิรันดร์ทำได้
อืม ครับ
นะฮะก็เลยอ้าวพูดก็พูด
แหมดีเจเก่ามาก่อน
<laughs> ครับ
พอถูกเชิญขึ้นเวที
ครับ
ต้องได้ขึ้นพูดแล้ว
พูดเลย
เป็นประสบการณ์ครั้งแรกอีกไหมฮะ ในการพูดบนเวทีขายตรง
ครั้ง ใช่ครั้งแรกในเวทีขายตรง
ครับ
ครับก็พูดแล้วก็สนุกดีฮะ
ครับ
นะครับแต่ตอนนั้นก็ยัง control เวลาอะไรไม่เป็นหรอกนะ
ครับ
ก็คือทำไปเรื่อยๆแล้วก็เริ่มที่จะมีผลงานอะไรต่างๆพอติดสิงคโปร์ปุ๊บ คุณวิชิตโทรมา
ครับ
นะฮะบอกก็ติดแล้ว
ครับ
คือผมก็ถามว่าทำไมต้องตื่นเต้นขนาดนั้น
อ่า
นะฮะคือเขาบอกว่า เขากลัวว่าผมจะไม่ตื่นเต้น
อ๋อ <laughs> เขาเลยต้องตอนแค่โทรแจ้งเขาก็ยังคงต้องตื่นเต้นด้วย
ใช่ครับ
เพื่อสร้างบรรยากาศนะครับ
ใช่ครับ
แต่คุณนิรันดร์ก็ยังทำงานประจำนี่คือตัวอย่างหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมว่าคนที่ทำงานประจำแล้วจะกังวลว่าทำธุรกิจนี้ไม่ได้เนี่ยคุณนิรันดร์ทั้งทำงานประจำด้วยทำกิฟฟารีนด้วยแล้วก็ชนะการแข่งขันของกิฟฟารีนด้วยอีกต่างหากเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะมาคุยกันว่าเราจะมีวิธีการบริหารเวลาอย่างไรอยากจะให้คุณนิรันดร์ช่วยแนะนำนะครับ
ยังทำงานประจำ ครับ ครับ
แล้วก็เคล็ดลับของการทั้งสร้างยอดธุรกิจและสร้างทีมทำไมยอดธุรกิจจึงได้เติบโตขนาดนี้เดี๋ยวใครอยากรู้เคล็ดลับช่วงหน้าติดตามกันได้ครับ ได้รับอะไรจากธุรกิจกิฟฟารีนไปแล้วบ้างครับ
อย่างแรกเลยผมปลดหนี้ได้
ครับ
นะครับอย่างที่บอกก็คือว่า
นี่จากกิจการอื่นนั่นนะ
ใช่ฮะรวมๆกันเนี่ยเฉลี่ยแล้วคนละล้านจากหุ้นส่วนผมนะฮะ
ครับ ครับครับ
ก็ปลดหนี้ได้หมดเลยภายในระยะเวลาไม่ถึง3ปี